มาดูลูกปูกันหน่อย
นี่ครับลูกปูนะครับ
ใช่
นี
อ่าอันนี้คือไข่ปูลูกปูนะไม่ใช่ไข่ปูอย่างเดียวลูกปูที่เห็นขาวๆลอยอยู่ในน้ำ
่
สีเหลืองนั่นยังไม่ฟักสีขาวเป็นลูกลายลูกลายนั่นคือลูกปู
โอ้โห โอ้โหเนี่ยเนี่ย
ที่มีชีวิตแล้วว่ายน้ำได้แล้วอ่า
โอ้โหเล็กมากครับตอนแรกนึกว่าลูกไหลเลยนะครับเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาจริงเนี่ย
อืมเขาเล็กมากอ่า เออเขาเล็กมากที่อยู่ในนี้นะแล้วเดี๋ยวอีก
นี่ครับ ครับแล้วก็เทเข้าไปนะครับ โอ้อาจารย์เนี่ยต่อไปครับจะเอาของ
ห้าเดือนนะ
โอ้โหห้าเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหกครับ
ห้าเดือน เราจะเจอคุณแม่ยังสาวข
โอ้โห
นาดนี้นะท้องแค่นี้นะที่เราเห็น
ท้องนะครับ
คือเขาจะออกไข่ได้ประมาณเจ็ดหมื่นฟอง
โอ้เจ็ดหมื่นฟองครับนี่ครับ
อ่า เจ็ดหมื่นฟองแต่ที่ดีกว่านั้นก็คือว่าผสมพันธุ์หนึ่งครั้งเขาออกไข่ได้สองหน
เล็กนิดเดียวนะครับ โอ้
เขาเก็บน้ำเชื้อได้สองห้องตรงหลังกระดองนี้
นี่ นี่โอ้โห
สามวันที่แล้วผมเอาไข่ชุดแรกเขาออกไปเดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนนะครับเขาจะออกไข่
นี่ครับ อืม
จากน้ำเชื้อที่เหลือโดยไม่ต้องอาศัยตัวผู้
อืม
อ่าครั้งแรกออกมาเจ็ดหมื่นครั้งต่อไปอาจจะถึงแสนหนึ่ง
เจ็ดหมื่น โอ้โหแสนเจ็ดหมื่นครับ
อ่าเพราะหน้าท้องจะเยอะขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม
นี่ครับ เหมือนว่า
แต่ว่าวันนี้เราต้องแย่งชาวประมงมาได้ให้เอามาให้เราเขี่ยไข่แต่ถ้าไม่เขี่ยไข่ทั้งแม่ทั้งลูกไปนอนอยู่ที่ตลาดพี่ต้มทั้งแม่ทั้งลูกถูกไหมครับ
อืม ครับ โอ้โหใช่ครับ
เราจะถูกตัดวงจรไปอ่า
โอ้โหเนี่ยครับเราต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ
เขาออกไข่สองหนเขาออกไข่สองครั้งอ่าออกไข่ไปแล้วสิ้นสุดแล้วเขาจะลอกคราบทันที
อืม นี่
อ่าลอกคราบแล้วเปลี่ยนไซส์ให้ใหญ่ขึ้น
นี่ครับ เปรียบเทียบนะครับโอ้โห
อ่า
ลอกคราบแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับ
อ่าลอกคราบแล้วแล้วทำให้ใหญ่ขึ้นตอนนี้ท้องจากเมื่อกี้เจ็ดหมื่นออกได้สองแสนแล้วครับท้องโตกว่าเดิมแล้ว
อืม โอ้โห
อ่าและทุกครั้งที่ออกไข่เสร็จ เขาเขาก็จะออกไข่ครั้งที่สองโดยอัตโนมัติอ่าพอออกไข่สองครั้งเสร็จเรียบร้อยโดยอัตโนมัติก็จะลอกคราบขยับไซส์ขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม อืม นะครับเก็บนางแบบโอ้นี่เอามาใหม่ครับ
มันหายไปหนึ่งไซส์อ่าแต่ตัวนี้ได้แปดแสนละ
โอ้โห
อ่ากระดองกว้างกว่าใหญ่กว่าได้แปดแสนละอ่า
อืม ทางซ้ายใหญ่กว่านะครับ
ตอนตัวเมียที่เขาจะลอกคราบนะเขาจะมีตัวผู้อุ้มไว้แบบนี้
นี่โอ้โห
อ่าตัวผู้อุ้มเขาไว้
ดูแลกันและกันนะครับ
เออเพราะเพราะตัวตัวเขานิ่ม
อืม
อ่าแต่ตัวผู้ก็ไม่ยอมเสียเปรียบหรอกพอกระดองนิ่มเมื่อไหร่เขาก็จะผสมพันธุ์ตรงนี้ทันทีเลยอ่า
อ๋อ
และทุกครั้งที่ผสมพันธุ์ก็จะเก็บน้ำเชื้อสองข้างเรื่อยไป
อืม
เรื่อยไปเพื่อจะออกไข่ต่อไปเออขยับไซส์ไปเรื่อยๆออกไข่ไปเรื่อยๆตัวนี้ถ้าแปดแสนอ่าแปดแสนสองรอบก็ล้านหกเข้าไปแล้ว
อืม ล้านหกแล้วครับ
เราขออัตรารอดแค่ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับล้านหก
อ่าแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็เป็นอาหารของของปูของปลาของกาของเหยี่ยวอ่าแต่เรามีวงจรอย่างนี้แน่นอนถ้าเกิดทั้งแม่ทั้งลูกไม่มาเกลี่ยที่นี่นะเอาแม่ไปคืนก็ทั้งแม่ทั้งลูกก็ถูกต้มอยู่ที่ตลาดใช่ไหมครับเราจะถูกตัดวงจรแต่ที่เราเขี่ยนี่ก็เขี่ยให้ชาวประมง
ครับ อืม อืมนี่ครับ นี่ ครับ
เดี๋ยวพอกลางคืนถ้าปลาหลับเมื่อไหร่เราก็จะเปิดท่อน้ำให้ลูกปูที่ฟักเมื่อกี้ลอยน้ำเนี่ย
อืม โอ้โหเนี่ยเป็นการ
ก็จะล้นออกมาทางท่อนี้ล้นออกมาแล้วก็จะไปเติบโตในทะเลแล้วอีกห้าเดือนก็จะเจอกับคุณแม่ยังสาวเหมือนเดิม
โอ้ อืม
อ่า ห้าเดือนเมื่อก่อนไม่มีใครทำเพราะว่าไม่มีใครรู้เออรู้แต่ก็ไม่ค่อยทำเออแต่ทีนี้ทุกวันนี้รู้แล้วก็เอามาแต่เดี๋ยวเย็นผมคืนแม่ผมขอแค่ลูกแม่จะไปไหนตามใจ
หาหาเดือนเองนะครับ อืม นี่
อ่าจะไปอุดรขอนแก่นหรือจะลงไปที่ยะลาไม่เป็นไรแต่ลูกอยู่ที่นี่แล้วเดี๋ยวอีกห้าเดือนในชุมชนของเราในเขตนี้ก็จะมีลูกปูอีกเหมือนเดิมอ่าในนี้เราทำถึงสี่ปูนะ
เนี่ยครับ นี่ครับ สี่ปูนะครับ
ปูม้าหนึ่ง
ปูม้านะครับอันนี้ปูม้านะครับเก็บเก็บนางแบบไปนะครับหรือนายแบบจำไม่ได้ครับนี่
อ่าปูม้าหนึ่ง ปูทะเลสอง
นี่ครับปูทะเลครับนี่โอ้โหดำมาเชียวนะครับ
อ่าปูทะเล
ปูทะเล
ต่างกันครับคือปูม้านี่ต้องอยู่ในน้ำเค็มตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ต่างกัน นี่ ปูม้าน้ำเค็มยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
และต้องอยู่ในน้ำเค็มอ่าแต่ปูทะเลนี่สามารถอยู่บนบกได้
เอาปูทะเลอยู่บนบกได้นะครับ
อ่า อยู่บนบกสามวัน
บนบกสามวัน
นะ อร่อยกว่าอันไหนอร่อยกว่าแล้วแต่จะชอบก็คือปูม้าจะแกะง่ายเนื้อหวานอ่าแต่ปูทะเลนั่นก็คือเปลือกจะแข็งเออตัวจะโตกว่าเนื้อเยอะกว่าพูดแล้วเขาก็จะแพงกว่าเพราะว่าเปลือกเขาหนากว่าหนักกว่า
อ่า อ่า
อ่า แต่อย่าพูดไปเล่นไปนะปูแป้นนี่ก็โลสองร้อยห้าสิบก็มีปีละครั้ง
นี่ปูแป้น โลสองร้อยห้าสิบนะครับปีละครั้งนะครับนี่โอ้โหเนี่ยปูแป้นครับ
อ่า อืม แล้วปูต้มตำเรามาดูปูต้มตำหรือปูตะแหมกันนี่อ่า
นี่ครับ อ๋อไม่ใช่อันนี้ปูสแมนะครับอันนี้ปูสแมนะ
ตอนนี้ก็โลร้อยกว่าบาทแล้วเออเราตำกันทุกวันตำจนจะไม่มีที่ตำแล้วอ่า
นี่โลร้อยบาทนะครับ ปูสแมนะครับ
อ่านี่
นี่ครับ
นี่ปูตะแหมเออปูตะแหมตัวเมียครับ
นี่ปูสแมนะครับ ตัวเมียตัวเมียนะครับ
อ่า
นี่ตัวเมียนะครับ
ตอนนี้เราทำสี่สี่ปู
สี่ปูนะครับ
อ่าคืออันนี้ก็คือเป็นแบบระบบเก่าที่เราแปลง
นี่ครับ เนี่ยครับอันนี้อันนี้จะมีระบบเก่าให้ดูนะครับ
ถ้าเขามีไข่นะถ้าเขามีไข่อยู่ข้างหน้าเราจะใช้แปรงสีฟันแปรงลงแปรงลงแล้วก็ลงไว้ในน้ำเพื่อเราจะคืนแม่ให้ชาวประมงแต่ในเมื่อ
นี่ แปลงครับ อืม
ปูมาเยอะๆทำไม่ไหวทำไงโครงการของพ่อหลวงคุ้งกระเบนเนี่ยก็ออกถังอัตโนมัติอันนี้ให้มาเออ
ถังอัตโนมัติครับ
เราเอาแม่ปูใส่ไปเลย
อ๋อแม่ปู
ใส่ไปในนี้ได้สองร้อยห้าสิบตัวแล้วเดี๋ยวเขาเขี่ยเองแล้วเขาวนฟักอยู่ในนี้
โอ
เดี๋ยวพออีกสองวันเราก็เอาสวิงตักขึ้นมาตัวไหนเสร็จเรียบร้อยแล้วคืนพี่เอามากี่ตัวห้าสิบผมคืนห้าสิบอันนี้ยี่สิบเราคืน
้ อืม
อ่าเขาเขี่ยเอง
เขี่ยเองครับ
ธรรมชาติเขาก็เขี่ยเองแต่ที่เราต้องรีบเขี่ยเพราะเราจะต้องคืนแม่ให้เขาเออ่บางคนเขาไม่ให้แม่เราเขาอยากได้แม่คืนเอาไปขาย
ใช ครับ ครับ นี่ก็เป็นการ
ยังเป็นๆอยู่ไม่เสียหายอะไรเสียแค่น้ำหนักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เออแต่อีกห้าเดือนเขาจะมีปูจับอีกตอนนี้ก็ทุกคนก็พอจะมีจิตสำนึกเพราะเขารู้ว่าเราทำจริงๆบางคนก็บอกเราหลอกถ้าหาว่าเราหลอกเอาแม่เขามาเออื
อืม อืม ใช่นะ อ ม
เออแต่เราคืนเดี๋ยวพอตกเย็นเราคืนเราขอแค่ลูกเออ
นะครับ
แม่ปูตัวเดียวผมไม่สนหรอกผมมีลูกตั้งห้าหมื่นใช่ไหมครับอ่า
อ่า
โครงการของพ่อหลวงนี้คืนสู่ธรรมชาติไม่ได้ปล่อยในบ่อของใครคนใดคนหนึ่ง
นี่ครับ ทุกอย่างกลับคืนสู่สมดุลนะครับระหว่างเศรษฐกิจกับ
อ่า สู่สู่ธรรมชาติหมดเพื่อทรัพยากรชายฝั่งทะเลของประเทศไทยเรา
ชาวบ้านนะครับ อืม
อ่าพ่อหลวงเราทำให้เราโครงการพระราชดำรินี้ พ่อหลวงของเราทำไว้เมื่อสามสิบเก้าปีที่แล้ว
นะครับ
ทำไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ วันที่ยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบแปดธันวานี้จะครบสามสิบเก้าปีเออน้อยคนเท่านั้นที่จะรู้พ่อหลวงให้เราปลูกป่าเพื่อเป็นบ้านของสัตว์น้ำวัยอ่อน
อืม
ไข่ปูอ่าเดี๋ยวผมจะตักให้ดูอีกหนึ่งรอบ
นี่ครับ ไข่ปูนะครับนี่จะเอามาให้ดูอีกรอบนะครับ
อ่า
นี่ครับ มาจากเออเขาเรียกว่า ถังถังมหัศจรรย์นะครับนี่ครับ
อ่าเนี่ยที่เห็นลอยน้ำอยู่ขาวๆใสๆนี่เป็นลูกปูที่มีชีวิตว่ายน้ำได้ทั้งสิ้น
นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวเล็กๆนะครับลูกปูนะครับนี่ใช้กล้องซุปเปอร์จุลทรรศน์นะครับ
อ่า อ่าเนี่ยนะที่เห็นอยู่ลอยน้ำอยู่นั่นน่ะไม่ใช่ไม่ใช่ฝุ่นไม่ใช่ขยะแต่เป็นลูกปูครับว่ายน้ำได้วนไปวนมาอยู่เอ่อถ้าดูดีๆจะรู้สึกว่าเขากระตุกขึ้นกระตุกลง
ในการขยายนะครับ นี่ครับ กระตุกขึ้นกระตุกลง
อ่า
นี่ครับ พยายามใช้สายตาจ้องนะครับ
อ่าตัวเล็กมากตัวเล็กมาก
แล้วในนี้มีปูอะไรบ้าง
อ้าวมีปูปูอะไรมั่งปูม้าลูกอ่า
ปูม้า โอ้โหสุดยอดไม่ธรรมดาครับ
เออ อ่าปูม้าปูม้าหน้าตาเป็นแบบนี้นะลูก
แม่ลูก นี่ครับ ปูม้านะครับ
อ่านี่ปูม้า
นี่ปูม้า
อ่า อ่านี่เลยปูม้าอันนี้ตัวเมียสีนี้ถ้าตัวผู้จะสีฟ้า
เนี่ย นี่ครับอ๋อปูม้าตัวเมียนะครับ
อ่า
อันนี้ทางขวาเป็นตัวผู้นะครับอ่า
วันนี้ปูม้าตัวผู้เราไม่ได้เอามาเอาตัวเมียมา
นี่ตัวเมียครับ ปูม้ากลัวเมียเอ๊ะตัวเมียนะครับอ่า
ตัวนี้ปูทะเล
นี่ปูทะเลนะครับ
อ่าปูทะเลหรือปูดำถูกไหมครับสองปูละ
ปูดำ ปู
อ่า
อ่า นั่นอันนั้นลิงแสมนะครับเอ้ยปูแสมนะครับนี่
อ่า อ่าเดี๋ยวจะมาดูตัวนี้ก็นั่ง
นี
อ่า
่
ปูใบไม้หรือปูแป้น
อ้าวปูแป้นเอาหน้าแตกแล้วครับ
อ่าอย่าดูถูกนะตัวเล็กๆนี่ก็กิโลละสองร้อยห้าสิบเพราะมีปีละครั้งอ่า
นี่ โลสองร้อยสิบนี่ปีละครั้งเนี่ยมารอบสองผมผมเริ่มจำได้ครับ
เอาทีนี้มาดูปูส้มตำกันบ้างหนูรู้จักปูส้มตำไหม
ปูส้มตำ
อ่าปูส้มตำ
แปลครกมา
เวลาที่มันอยู่ในครกอ่า
นานะลูกนะ
เออไม่ใช่ปูนานะปูทะเลนะลูก
ปู
เอออยู่ในอยู่ในส้มตำจำได้ใช่ไหมอ่า
มันเกี่ยวไข่ปูยังไง
อ้าวมัน เขาไม่ได้เขี่ยไข่ปูยังไงคือว่าเราเอาไข่ปูมาฟัก อ่าเขาเขี่ยไปแล้วเขี่ยมาฟักเพื่อจะได้ไม่ถูกทั้งต้มทั้งแม่ทั้งลูกที่ตลาดอ่าถูกไหมครับเออเดี๋ยวพอตกเย็นเราจะเอาแม่ไปคืน
นี่ อ่าเราต้อง
เอาแม่ไปคืนชาวประมงเราเอามาจากชาวประมงไข่เขี่ยไปหมดแล้วไข่อยู่ในนี้ที่หนูดูเมื่อกี้เป็นตัวแล้ว
เราต้องเก็บแม่ไว้นะครับ คือ รักษาแม่พันธุ์นะครับ
เออไข่เขาเขี่ยไว้ในถัง
อ๋อแล้วนี่จะไปคือทะเลเหรอ
เอาไปคืนชาวประมง
ประมงก็จะไปขาย
ชาวประมงเขาจับมาอ่าอย่างหนูเป็นชาวประมงจับมาใช่ไหม
อ่า อ่า
เออ
ครับ
มันมีไข่อยู่ในกระดองลุงขอมาแค่นี้เอาขอไข่เดี๋ยวเอาแม่คืน
น่า
เออลุงเอาไปคืนแต่ถ้าเกิดหนูไม่เอามาเขี่ยที่นี่หนูก็จะโดนป้าเขาต้มทั้งแม่ทั้งลูกอ่าเราก็จะไม่มีวงจรห่วงโซ่อาหารต่อไป
นั่นเลยครับ โอ้โห
อ่าถูกไหมครับทำไมตอนนี้เราถึงต้องกินปูม้ากิโลละพันเพราะมันจะสูญพันธุ์ไงลูก
อืม
อ่า
ปูม้าที่สุพรรณเหรอ
จะสูญพันธุ์
หอยขี้ล่าหอยพอกนะครับเมื่อกี้วิทยาอาจารย์วิทยากรบอกว่ามีมีหอยจริงๆอยู่ด้านในครับไม่ได้โชว์แต่เปลือกนะครับ
เรานะอ่าปีนี้ เราจับได้หนึ่งพันอ่าคนอื่นอีกห้าสิบคนรวมแล้ว ในห้าเดือนเรามารวมกันหนึ่งปีนะห้าเดือนในหนึ่งฤดูกาลนั้นได้สามล้าน
นี่อาจารย์อธิบายระบบของธนาคารปูอยู่นะครับ
ยังไม่รวมคนอื่นนะคนอื่นก็มาจับได้ สามล้านบาทและเฉพาะในห้าสิบคนเท่านั้นที่เราพอเช็คได้คนอื่นก็มีสิทธิ์มาจับได้เพราะอยู่ในทะเลเออเราดูดัชนีแบบนี้เออแล้วจากเมื่อก่อนที่เราไม่เคยทำมันหายากกว่าเออรวมแล้วห้าสิบคนเอาเอายอดมารวมแล้วภายในห้าเดือนหนึ่งฤดูเนี่ยมันไม่ได้สามล้านเออแล้วพอเราหยุดทำไปเนี่ย มันก็จะหาลูกปูเราจะมองเห็นลูกปูได้น้อยมากเลยเพราะลูกปูเนี่ยพอเขามีขาแล้วเราปล่อยไปพอเขามีขาพอเขาจะหมกตายได้เนี่ยเขาจะขึ้นมาที่ชายฝั่ง
อืม อืม
เขาจะมาหาเศษหาเศษดินเศษทรายเนี่ยหมกตัวเขาเองเพื่อลอกคราบให้โตพอลอกคราบโตปุ๊บห้าเดือนปุ๊บเนี่ยเขาจะออกไข่อย่างที่ว่าพอมีไข่ปุ๊บเขาจะลอยลอยออกไปนอกทะเลเพื่อไปเขี่ยไข่
อืม
เพราะถ้าเกิดชายฝั่งเนี่ยน้ำมันจืดไม่ครบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเกลือเขาไม่สามารถฟักได้
อืม อืม
ปูทุกชนิดก็จะต้องเขี่ยไข่ลงไปในทะเล เออไปฟักในทะเลแล้วเดี๋ยวพอเป็นตัวแล้วก็กลับคืนมาถิ่นของแม่แม่อยู่ไหนลูกขึ้นไปอยู่นั่นเหมือนปลาแซลมอนแบบไหนแบบนั้นเลย
อืม โอ้โหนะครับยอด
เออ เราถ้าเราไม่จับเขาต้มหมดนะทั้งแม่ทั้งลูกก็คือเราไม่ตัดวงจร
ครับเราอย่าไปกิน
เหมือนนกนางแอ่นถ้าเราแทะรังเขาหมดเขาไม่ได้ออกไข่เดี๋ยวแม่ตายก็ไม่มีลูก
อืม
รังนกเราบ้านนกเราก็จะล้างเออแต่ถ้าเราแทะรังนกครั้งแรกแล้วครั้งที่สองเราปล่อยเขามีรังเขาออกไข่เดี๋ยวลูกเขาไปโตข้างนอกแล้วกลับมาไข่ที่เดียวกับแม่เขาเออบ้านนกเราก็จะเต็มปูเช่นเดียวกันครับ ทุกวันนี้ เริ่มมีคนเห็นพอเราทำอะไรครั้งแรกทุกคนก็จะบอกว่าเราแปลก บอกว่าเราบ้าเออทำไปทำไมเออมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่ปูทำไมมันแพงขึ้น มันไม่ทันครับ ทรัพยากรไม่ทันประชากรปูเรายังอยู่เลยตาเรายังอยู่ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ตาเรามีเหลนแล้วเออประชากรเราเพิ่มขึ้นทุกวันไม่ต้องโทษใครเออเราต้องช่วยกันอนุรักษ์เออ
อืม อืม
ไม่ได้อยู่ชายทะเลไม่ต้องไปทำอะไรมากครับแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็คือ ไม่ซื้อไม่ขายไม่จับไม่กินสัตว์น้ำวัยอ่อน
อืม
แค่นั้นเองไอ้ตัวเล็กๆจะเอามาทอดแป้งชุบแป้งทอดเราจะไปกินบอกไม่กิน
นะครับอืม
เราไม่กินนะอย่างต่อไปเขาไม่กล้าเอามาขายหรอกไม่มีคนซื้อถูกไหมครับนั่นนั่นเราช่วยเขาได้แล้วเออ
เนี่ยครับ ก็อยู่ที่ผู้บริโภคนะครับ ว่าจะ
เนี่ยตัวแค่เนี้ยเออสมมุติว่าห้าเดือนใช่ไหมขึ้นมา เขาก็ยังได้ไข่ถูกไหมครับเออแต่ถ้าเกิดเขาสามเดือนล่ะสามเดือนเขาต้องเล็กกว่านี้ครึ่งยังไม่เคยออกไข่ถ้าถูกทอดไปวงจรทุกอย่างถูกตัดหมด
อืม
อ่าอ่าก็เหมือนผู้หญิงแท้งตลอดหรือเป็นมะเร็งมดลูกก่อนไม่มีมดลูกก็คือออกลูกคือสืบพันธุ์ต่อไปไม่ได้เราก็วงจรของเราก็หมดครับ
อืม
เหมือนหอยเช่นเดียวกันไม่มีป่าอยู่ปูปลาพวกนี้ไม่มีป่าอยู่สัตว์น้ำวัยอ่อนพอเวลาน้ำลงเขาจะถอยไปกับน้ำน้ำมันเชี่ยวเขาลอยอยู่กลางน้ำก็เหมือนเด็กที่ไม่มีขอนเกาะก็ต้องจมน้ำจมน้ำไปปลาก็สน อ่า
เนี่ยครับเดี๋ยวมาดู
ไม่มีใครได้รู้เลย
ปูตัวเล็กกับไข่ปูอะไรอีกรอบนะครับ
อ่า เดี๋ยวดูอีกทีลูกขาวๆใสๆอยู่ในนี้ลูก อ่า
เห็นไหมเห็นใส่ไหม
ขาวๆใสๆอ่าเหลืองๆนั่นยังไม่ฟักลูกเหลืองๆนั่นยังไม่ฟักเอาดูข้างบนที่ลอยไปลอยมานั่นน่ะ ใสๆขาวๆน่าจะใช่หมดลูกอ่าอันนั้นใช่หมดขาวๆใสๆอ่า
นิดเดียวเองอ่ะ
อันนี้ของอันนี้โครงการธนาธนาคารปูนะครับศูนย์ศึกษา การพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนนะครับ ก็อันนี้เป็นระบบเพาะฟักนะครับ อันนี้โดย คุณตีรักษ์ เชาวทวีนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่วิทยากรที่บรรยายหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น รายละเอียดนะครับ ถ้าติดต่ออย่างไรก็แคปหน้าจอนี้ไว้ได้นะครับ ก็อยู่ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับ แล้วตรงจุดนี้ครับก็เป็นเครือข่ายธนาคารปูม้านะครับ มีห้าที่นะครับ ก็ กลุ่มอนุรักษ์พันธุ์ปูม้าครับ บ้านวันยาวนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือ บ้านท่ามะขามนะครับ ตำบลวันยาวนะครับ อันดับที่สามนะครับ บ้านคลองตะเคียนนะอันดับที่สี่ บ้านบ้าน ซึ้งล่างนะครับ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับ อันดับที่ห้าก็บ้านซึ้งล่างนะครับก็
ตลาดครับก็จะสูญพันธุ์
ทั้งหมดเนี่ยนะครับ อยู่ในตำบลวันยาวหมดนะครับ
น้ำครับ
ครับ
อ่าธนาคารปูอันนี้ครับมีสองชนิดครับ
อ๋อ
ธนาคารสัตว์น้ำเราอนุรักษ์หอย
อันนี้ นี่ครับ
พ่อหลวงเราอนุรักษ์หอยเก้าชนิดคือหอย หอยในป่าชายเลนนี้ที่เห็นนี้ตามท้องตลาดไม่มีขายคือเขาจะสูญพันธุ์แล้ว
ครับ
ขึ้นมาตามท้องถิ่น
อันนี้หอยป่าชายเลน
คือโฮมสเตย์เขาซื้อไปหมดแล้วเราจะไม่เห็นตามท้องตลาดเราจะดูว่ามันแปลกๆอันนี้คือหอยตะนนโลละร้อยแปดสิบบาท
เก้าชนิดนะครับ หอยตะนนนะครับ
อ่าหอยจุ๊บแจงโลละร้อยแปดสิบบาทแต่ท้องตลาดไม่มีอืมคือหายหมดแล้วหายไปจากท้องตลาดหมดเพราะว่า
หอยจุบแจงนะครับ อืม
ปริมาณเขาไม่พออันนี้หอยพอกอืม ในนี้มีหอยอยู่เก้าชนิด
หอยค้อนนะครับ
เป็นหอยของป่าชายเลนของเราทั้งหมดอ่าดูปูส้มตำหน่อยเป็นไงเขาบอกปูตะแหมเดี๋ยวงง
นี่ปู
เปรี้ยวเปรี้ยว
อ่า อ่าอืมยังไม่เปรี้ยวแต่เค็มอย่างเดียวอ่า
นี่ อ่าเค็มนะครับอันนี้
อ่าอ่าถ้าบอกปูเค็มปูดอง
ปูส้มตำครับ
ถ้าเป็น
ตกใจ
อ่า
ปูปูอย่างนี้ดูดเนื้อออกได้เนาะ
ได้ครับ
อ่าโอ้โหนี่
มันไม่เหมือนปูแถวนี้นะ
มี
ใช่
ไม่เหมือนปูแถวนี้ที่ที่ว่า
มีคุณพี่ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยด้วยนะครับ
อ่า
อันนี้แถวบ้านมีก็เลยรู้
อืม
นี่
เพราะอันนี้ตอนเนี้ยคือจำนวนเขาน้อยปูนาก็เลยต้องเข้ามาแทนที่เขาเอาปูนามาเลี้ยงเอามาตำส้มตำแต่ปูนาเป็นสัตว์น้ำจืดเป็นปูน้ำจืดก็จะมีพยาธินิดนึงถ้าไม่สุก
ครับ อืมอ๋อ นะครับ อ๋อ ครับปูนาปูน้ำจืดนะครับมีพยาธินะครับ
อ่าจะมีพยาธิแต่ในพวกนี้เป็นเป็นน้ำเค็มปูน้ำเค็มเออเขาจะรสชาติดีแล้วก็ไม่ค่อยมีพยาธิแต่หอยถ้าเราอยากกินหอยพวกนี้เราก็ต้องไปตามท้องถิ่น
นี่
อ๋อนี่มันเป็นยังเป็นอยู่เลยเหรอ
อ่า ยังเป็นมีตัวไม่ใช่เปลือกหลอกครับเห็นเปลือกเห็นเปลือกห้างๆอย่านึกว่าหลอกนะไม่ได้หลอกอ่า
นี่ เป็นๆครับนี่ครับ นี่โอ้มีผู้อยู่อาศัยนะครับในหอยนะครับนี่
เออ เราต้องไปตาม ชายทะเลก็คือประเทศไทยเรามียี่สิบสามจังหวัดที่มีเขตติดต่อกับชายทะเลตั้งแต่จังหวัดตราดจนถึงจังหวัดยะลา
ครับโอ้
เรามีธนาคารปู
อืมอืม
ห้าร้อยธนาคาร
โอ้โหธนาคารปูห้าร้อยธนาคารครับ
อ่า ตามชายทะเลทั้งหมดแต่ตรงนี้พิเศษกว่าที่จังหวัดจันทร์อ่าวคุ้งกระเบนโครงการพระราชดำริของเรานี่มีธนาคารสัตว์น้ำ
นี่ ครับ
ธนาคารสัตว์น้ำก็คืออนุรักษ์ปลาอนุรักษ์หอยแต่ปลาเอามาไม่ได้เอาหอยมาให้ดูกับปู
นี
เออ่ ปูธนาคารปูทุกที่เขาเขี่ยปูม้าหนึ่งชนิดของเราปูเขี่ยปูสี่ชนิดมีปูแป้น
โอ้ ปูแป้น
ปูแสม
สแหม
อ่าแล้วก็ปูทะเลและปูม้าสี่ปู
ปูทะเล ปูอ่าปูทะเลก็ปูม้านะครับ
อ่าที่เรา อนุรักษ์แล้วก็เขี่ยทุกวันนี้
อันนี้อันนี้คือหอยอะไรคะ
อันนี้หอยทอกครับอ่าเรามาดูลูกปูกันหน่อยไหมอ่าเห็นปูส้มตำแล้วเรา
ได้เลยเออ